ลิโอเนล เมสซี่ซูเปอร์สตาร์ของปารีสแซงต์แชร์แมง อยู่เหนือกว่าพวกเราเหล่าปุถุชนคนธรรมดาอย่างเห็นได้ชัดมาตลอดทั้งชีวิต เจ้าตัวได้แสดงเห็นถึงชั้นเชิงในการเล่นของเขามาโดยตลอด และตอนนี้ได้ปรากฏคลิปที่น่ารักน่ารักจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่ได้เผยให้เห็นว่าเมสซี่ที่ตอนนั้นอายุแค่ เก้า ขวบ และเล่นให้กับนิเวลโอบอยของอาร์เจนตินาได้เข้าปลอบโยนคู่ต่อสู้ที่เจออิทธิฤทธิ์จากกองหน้าตัวจิ๋วรายนี้ คลิปดังกล่าวมาจากการแข่งขันรายการเฟรนชิพคัพ และได้ฉายเห็นถึงความยอดเยี่ยมของดาวดวงนี้ แม้ตอนนั้นจะอายุน้อยขนาดนั้นก็ตาม ชัดเจนว่าทีมของเมสซี่คว้าแชมป์รายการนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทำให้เขาโดดเด่นออกมาจากคนอื่น โดยในขณะที่เพื่อนๆร่วมทีมนิเวลโอบอยกำลังฉลองชัยชนะ ก็ปรากฏว่ามีผู้เล่นจากทีมตรงข้ามคนหนึ่งได้ทรุดตัวลงไปนอนกับพื้นทั้งน้ำตา เมสซี่ที่ทำแฮตทริกในรอบชิงชนะเลิศ เห็นคู่ต่อสู้ที่นอนเสียใจสุดๆอยู่บนพื้น เจ้าตัวเลยเดินแยกออกมาจากวงของเพื่อนที่กำลังเฉลิมฉลอง เพื่อเข้าไปปลอบใจ เจ้าของรางวัลเจ็ดบัลลงดอร์ในอนาคตรีบวิ่งไปหาคู่ต่อสู้ที่กำลังเสียใจอย่างหนัก และกอดเขาแน่นๆขณะนอนอยู่พื้นสนาม จากนั้นเพื่อนร่วมทีมก็เข้ามาคอยปลอบใจเจ้าหนูน้อยรายดังกล่าว พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเป็นผู้นำเทรน แม้แต่ในตอนนั้น แถมยังเป็นการสื่อให้เห็นถึงชื่อของทัวร์นาเมนต์นั้นอย่างเฟรนชิพคัพได้เป็นอย่างดี โดยหนูน้อยจากทีมแชมป์ได้ช่วยฝ่ายแพ้ได้ลุกขึ้นยืนอีกครั้งด้วยสปิริตของฟุตบอล เมสซี่มีเหตุผลมากมายที่จะเฉลิมฉลองหลังสิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันหลังจบทัวร์นาเมนต์นั้น ในฐานะดาวซัลโวสูงสุดคือ เจ็ด ประตู นีเวลเอาชนะในรอบชิงชนะเลิศ เจ็ดหนึ่ง ช่วยแข่งดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินาได้ริมรสความสำเร็จครั้งแรกๆของเขา และพูดได้เลยว่าเมสซี่มีความสามารถพิเศษในการทำประตูและคว้าถ้วยแชมป์ได้มากมาย นับตั้งแต่ที่คลิปน่ารักน่ารักคลิปนี้ และตอนนี้เจ้าตัวอายุ สามสิบสี่ ปี คว้าแชมป์ในระดับสโมสรมาแล้ว สามสิบสี่ รายการกับบาร์เซโลนา ยังไม่นับรวมรางวัลส่วนตัวอีกมากมาย และดูเหมือนว่าเขาจะเพิ่มสถิติเป็น สามสิบห้า รายการได้ในไม่ช้า เมื่อแปแชร์มีคะแนนนำห่างอันดับสองอย่างลียงถึง สิบสอง คะแนน อย่างไรก็ตามตอนนี้เมสซี่ประสบปัญหาไม่สามารถงัดฟอร์มแบบที่เขาเคยทำไว้ที่คัมป์นูมาใช้ในถิ่นปาร์คเดอแพรง แต่เขาก็มีส่วนร่วมกับเกมอย่างทรงคุณค่า ดาวเตะชาวอาร์เจนตินาทำแฮตทริกในเกมกับแกลมองฟุตเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่แพ้แชร์ถล่มไป หกหนึ่ง ทำให้ตำแหน่งของพวกเขาที่นำจ่าฝูงลีกเอิงนั้นมั่นคงกว่าเดิมเข้าไปอีก แฮร์รี่เคนกองหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์ตั้งเงื่อนไขสำคัญ ว่าหากจะย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องมีผู้จัดการทีมคู่บุญมาริโซ โปเชติโน่ทิ้งเก้าอี้จากปารีสแซงต์แชร์แมงกุมบังเหียน แต่หากเป็นเอริกเทนฮากขออยู่เป็น one man club แห่งเล้าไก่เดือยทองดีกว่า รายงานจากเดอะมิเรอร์ฟุตบอลบอกว่าเคนนั้นเปี่ยมความกระหายแชมป์อย่างเป็นรูปธรรม แล้วเชื่อว่าหากมีโอกาสไปเล่นให้กับปีศาจแดง เรื่องที่ฝันนั้นจะสำเร็จง่ายขึ้น หากมีพอตกุมบังเหียนเพราะรู้มือกันดี อย่างไรก็ตามทิศทางดังกล่าว โอกาสเกิดขึ้นเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อมีรายงานตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า แมนยูตัดสินใจแต่งตั้งเอริกเทนฮากเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แล้ว โดยพร้อมจ่ายค่าชดเชยให้กับอาแจ็ค หนึ่งจุดเจ็ด ล้านปอนด์ แถมว่าจ้างด้วยสัญญา สาม ปี บวกอีก หนึ่ง ปีออปชั่นทีม ให้อิสระการทำงานและสนับสนุนงบประมาณเสริมทัพอย่างเต็มที่ นั่นทำให้หัวหอกวัย ยี่สิบแปด ตัดสินใจง่ายขึ้นว่าคงปฏิเสธการท้าทายของแมนยู แม้เทนฮากจะอยากได้เขาช่วยผลิตประตูก็ตาม เมื่อตัดใจเรื่องจูงใจในสนามได้ กัปตันทีมชาติอังกฤษก็โฟกัสกับเป้าหมายเดิมคือ พาทีมจบท็อปโฟร์ คว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีก คว้าแชมป์อย่างเป็นรูปธรรมในฤดูกาลต่อๆไป และพังสถิติยิงประตูสะสมสูงสุดของสเปอร์ โดยเวลานี้เป็นรองเพียงจิมมี่กรีฟเจ้าของเรคคอร์ดมากที่สุดตลอดกาลแห่งสเปอร์เท่านั้น ท็อตแนมฮอตสเปอร์ตกเป็นข่าวพร้อมกระชากสองผู้เล่นจากลองสโมสรแกร่งแห่งลีกเอิงฝรั่งเศส อันได้แก่คู่กองกลางเซโกโฟฟาน่าและชิคดูกูเร่ด้วยสนนราคาแบบซื้อเหมา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ มีรายงานบอกว่าเมื่อเกมวันอาทิตย์ที่ผ่านมาลองปราบนีส สามศูนย์ ซึ่งสเปอร์ได้ส่งแมวมองมาดูผลงานสองแข้งเป้าหมาย ด้านท่าทีจากทีมแดงทองก็ทราบดีว่าคงไม่สามารถเหนี่ยวรั้งสองแข้งดีที่สุดจากสโมสร ดังนั้นหากอยากได้นักเตะพวกเขาจริงก็ต้องกล้าจ่ายตามที่ร้องขอไป